โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่อำเภอบ้านกรวดครับ มาอยู่กับเจ้าเหลืองน้อยครับ ทีมงานของเถ้าแก่เล็กครับ วันนี้หากินไกลหน่อยครับ ข้ามเขตข้ามแดนกันเลยทีเดียวนะครับ เต็มครับ นี่เป็นรถของเสียแมวครับ เจ้าถิ่นอำเภอบ้านกรวดครับ หากินไกลข้ามถิ่นหน่อยครับวันนี้ สำหรับทีมงานเถ้าแก่เล็กนะครับ อยู่กับบักเหลืองน้อยครับ อยู่กับบักเหลืองน้อย ไปถอยไปถอยไป คันนี้เป็นรถของเจ้าของเองครับ คันนี้ไปเอามาจากสารคาม สารคามนำบ่ต้องพะนะ ตอนนั้นพาไปจบมาประมาณสี่แสนครับ เจ โอ เจ็ดสี่ คาซีบัสนะพี่น้อง เอามาไว้ใช้งานครับเถ้าแก่เล็ก อยู่กับ CAT E เจ็ดสิบ บี ครับ บักเหลืองน้อยครับ แมวน้อยครับ สภาพตามที่เห็นนะฮะ ก็จะเก่าหน่อยละพี่น้อง วัยรุ่นทุนน้อยครับ มือใหม่หัดเล่น มือใหม่แต่รถเก่า <laughs> เอ้มีกลางร่มให้ด้วยครับ มีกลางร่มมันเล็กๆอยู่ท้ายแมคโครฮะ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะพี่น้อง ช่วยกางร่มให้หม้อน้ำหรือเปล่า กลัวหม้อน้ำร้อนละมั้งเท่าแก่นี่ วิ่งงานกันอยู่สามคันครับ เมื่อกี้ออกไปคันแรกเป็นรถของเสียแมวนะครับ คันนี้ซื้อมา เออปอมเทเลอร์น่าจะสี่แสนนะครับแมคโครนี่ ไม่แน่ใจนะ แต่เก่าๆแบบนี้นี่เอามานี่หัดขับเลยนะครับ เอามาหัดขับทั้งๆที่ไม่เคยเป็นเลย เอามานี่ ถือว่าคูณค้ำคูณของเขาจริงๆครับ เอามาใช้งานตลอดนะครับคันนี้ ทำงานตลอดเลย ไม่เคยได้เสียเลยครับ ไม่เคยได้ซ่อมเลย ถือว่าแจ่มจัดเลยนะครับ เอามาไม่ไม่เห็นได้ซ่อมอะไรเลยนะครับเอามาก็เติมน้ำมันใช้อย่างเดียวเลย เออก็มีแกนกระบอกอาร์มครับตัวบน มันมันขาดตรงคอมันเลยครับขาดตรงแกนแกนข้างนอกอ่ะแกนที่เสียบ สลักข้างหน้านี่ครับ แกนมันขาดไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ ขาดครั้งหนึ่งครับแล้วก็เอาไปให้โรงกลึงเขาเชื่อมให้ ก็แค่นั้นครับแอร์เอออะไรก็เย็นมาพร้อมระบบ ความเย็นนะฮะ แต่เก่าๆอย่างนี้แอร์เย็นดีมากเลยนะพี่น้อง แอร์เย็นดีมากครับ คันนี้ก็เป็นรถเจ้าของครับก็กะจะเอามาทำเล่นๆนะพี่น้อง นะครับ กะจะเอามาทำเล่นๆมีงานสิบยี่สิบเที่ยวก็จะวิ่งอะไรประมาณนี้ ทำไปทำมามันไม่เล่นแล้วครับ แล้วก็วันนี้นะสำหรับวันนี้มาอยู่กับ เสียเล็ก เดินทางข้ามแดนครับข้ามเขตอำเภอมา ก็ไม่ไกลไม่ไกลเท่าไหร่ครับ เข้าเขตอำเภอบ้านกรวดเป็นครั้งแรกครับนี่ รอบก่อนก็ข้ามไปอีกอำเภอหนึ่งครับอำเภอละหานทรายโอ้ ไปเรื่อยครับมีงานพอทำพอมีงานทำเรื่อยๆอยู่ครับ แต่รถน้อยครับรถวิ่งอยู่สามคัน รถเจ้าของคันหนึ่งแล้วก็รถร่วมสองคันครับ กับงานขุดสระครับขุดสระครั้งแรกของเขาเลยนะครับนี่ ขุดขุดสระลูกแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้ ไม่เคยขุดสระมาก่อนครับนี่ ดูขอบสระครับ ก็อาจจะไม่สวยงามอย่างที่พี่น้องคิดนะพี่น้องนะ ข้างล่างเป็นดินดานแล้วครับ ด้านบนนี้จะเป็นดินทรายอยู่ เต็มครับ ไปเลย อันนี้ก็เป็นมือปืนครับในหมู่บ้านเอามาขับรถดำครับ เจ โอ เจ็ด ซี ครับ พร้อมเล่มทะเบียนมาครับ มาดูเทคนิคการเกาขอบเขาหน่อย นะครับ มือใหม่หัดขับนะพี่น้อง ขุดสระลูกแรกในชีวิตนะครับ โอ้ ถือว่าแกมีความพยายามอยู่นะ ร้อนเถอะวะ ร้อนมากเลย มีความพยายามสูงครับ คือมันได้ติดไม้ติดมือมาแล้วครับไม่ทำก็ไม่ได้ครับพี่น้อง ก็หัดหัดขับนะครับหัดจกไปเรื่อยๆลอกนานี่ถือว่าผ่านแล้วนะครับการลอกนานี่ฝีมือใช้ได้แล้วครับ และนี่ก็เป็นการขุดสระลูกแรกครับของเขานะครับ มีการวางคันสระเล็กๆครับนี่ ก็ต้องเอาใจช่วยไปเรื่อยๆครับเพราะว่า เนาะไม่มีใครเป็นแต่เกิดครับ นี่แหละความพยายามของคนครับไม่นานครับผมว่าก็คงจะเป็นงานแหละ ไม่เคยเป็นแมคโครมาก่อนนะครับ หัดผิดลองผิดลองถูกมาเลยแต่ก็ถือว่ารถเขาก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดแล้วเลยนะครับ เอามาก็ทำงานเงี้ยครับทุกวันนี้ <laughs> งึกงึกงักงักตามภาษาแกนะครับตามภาษาแกไปเลย นี่ โอ้ลมแรงหน่อยครับ อากาศร้อนมากเลยนะครับพี่น้อง โอ้ ตายแล้วตายแล้ว โอ้โห ดูครับโอ้ โอ้ยโดนพายุแล้วครับโดนพายุแล้ว โอ้ย โอ้ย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 มาทำไมทางนี้โอ้ย โอ้ย โอ้ยไปหมดแล้ว โอ้ย โอ้ย บ้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โอ้ยลมผมไปบ้านเก่าเลยอะ ไปแล้วครับ เฮ้ยมาไงวะเนี่ย โอ้โห <laughs> มากลางวงเลยอะโอ้โหลมผมมรณภาพเลยครับ โอ้โห บ้าไปแล้วพี่น้อง บ้าไปแล้ว ตายหาเลย แห้งตะหอนอยู่ หุ้มหักอีกต่างหากโอ้ อะไรวะ <laughs> โอ้ต้องขออภัยด้วยนะฮะเมื่อกี้พอดีมีพายุทอร์นาโดมาหรือว่าสึนามินั่นเอง <laughs> โอ้ไม่ใช่นะ โอ้ อะไรของเขาเนี่ยมายังไงไปยังไงวะ โอ้ ลมแรงมากครับเมื่อกี้ ไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะผมหลับตาเลยพี่น้องฝุ่นเข้าตาเต็มเลยครับ ทั้งลมทั้งหมวกปลิวไปเลย ดีแต่จับไว้ทัน โอ้โห เกิดเหตุไม่คาดคิดครับ พายุอะไรมาตรงนี้ โอ้ โดนพายุถล่มครับ พายุฤดูแล้ง หรือว่าบ้านผมเขาเรียกว่าล่มหัวกุดพี่น้อง <laughs> ขุดสระครับ โอ้เรามาต่อกันที่หน้างานครับ โอ้ยบอกล่มหัวกุดไปหอดใส่เนาะวะนี่เนาะ ผีบ่าเอ้ย อาจจะยังไม่เนียนนะครับก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เนาะ ต้องให้กำลังใจกันต่อไปครับสำหรับ เถ้าแก่เล็กนะครับ โอ้กะจะพามาดูแมคโครไหมโดนพายุว่ะ <laughs> ต้องรอรถดำครับวิ่งไกลมากครับมาวิ่งเขตนี้โอ้โหรถสามคันแล้วก็วิ่งไกล วันหนึ่งนี้น่าจะได้คนละประมาณสิบห้าเที่ยวมั้ง วิ่งไกลจริงๆครับผมตามมาเมื่อกี้อู้ไกลมากเลย เอาเอาเอากำลังเล็งแนวครับเออ โอ้ แม่งฝุ่นเข้าตาว่ะ ขัดตาแบบ มันขัดขัดตาเลยนะพี่น้องเครื่องเครื่อง อืม วันนี้ครับมาขุดสระลูกแรกในชีวิตของเขาเลยแล้วก็มาโดนงานไกลด้วยครับ ก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปครับผม เนาะ โดนของไกลบ้าง ไกลบ้างใกล้บ้างนะครับหมูบ้างกระดูกบ้างนะครับ เออก็ต้องว่ากันไปนะครับนี่จอดแล้วครับ มีลมเล็กๆให้รถด้วยแหมน่ารักครับ <laughs> วันนี้ก็เอารถไถเจ้าของมาครับแล้วก็เทรลเลอร์ครับเป็นเทรลเลอร์ เค เอ็ม นู่นจอดอยู่นู่น นะครับ เทรลเลอร์เป็น เค เอ็ม หกล้อครับ ไกลมากพี่น้อง ระยะการวิ่งนี่ โดนพายุวะ โอ้เข่าตาเลยอ่ะ พายุพายุ <laughs> นี่เอาน้ำนี่ไปน้ำนี่มันมีแต่น้ำแข็งเลยนะ ฮะ <laughs> เออมันค่อยเป็นค่อยไปจริงๆแหละเดี๋ยวจะพาไปดูขอบสระหน่อย อ่ะ นี่จะเป็นขอบสระครับอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่พี่น้อง ถือว่าลูกแรกในชีวิตครับ <laughs> ลูกแรกในชีวิตครับ
มาเบิ่งฟังนี้
เอ๋อ๋ออยากอวดกับสิพาไปเบิ้ง อ๋อพี่น้องเบิ้งขอบสระเขาด้วยครับ
ขอบซ้ายขอบยัง
คนทำเป็นหมูครับแต่คนดูเป็นเซียนนะพี่น้องนะ คนดูเป็นเซียนนะครับ เออ ได้อยู่สามีแม่ เจ้าสิลงอีกบ่นี่
จักอาจสิลงอยู่อ่ะ
มันสิเจาะเขาบ่นี่
โอ้บังหันแข็งเหรอดิ
แม่นบ่ อาจจะไม่ค่อยเก่งครับ ลูกแรกในชีวิตนะพี่น้องนะ เออใครมีสูตรดีสูตรเด็ดก็คอมเมนต์มาได้ครับ สำหรับเซียนเซียน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ เอ่อลองผิดลองถูกนะพี่น้องลอกนานี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ผ่านอยู่ พอไปได้ครับ แต่ขุดสระนี่แม่ อ่ะก็ต้องว่ากันไปพี่น้องต้องใช้เวลาหน่อยนึง นะครับ เอาเทน้ำให้กินได้ดูเดี๋ยวให้กินน้ำดอก
กินข้าวยังนี่
กินแล้ว เทเทเทเดี๋ยวให้กินน้ำ ใส่หลายๆมันสิบ่เย็นแหมระดับผมครับต้องใส่เถ้าแก่เทน้ำให้กินครับ สุดยอดว่าพี่น้อง อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เป็นไดเจอพายุอ่ะ